สวัสดีครับครูหม่ำสายขาวเมตตาสายดำครับวันนี้ก็ได้มาวัดหนองทองที่ จังหวัดสุโขทัยวันนี้ครูหม่ำก็ได้มาไหว้ หลวงปู่ดู่ครับ นี่คือรูปรูปปั้นขี้ผึ้งจำลองของหลวงปู่ดู่ครับผม แล้วก็องค์ที่สองก็ได้มาไหว้หลวงพ่อเงินครับ ครับ ก็ ก็เป็นรูปปั้นท่านเหมือนกันครับผมแล้วก็ องค์ที่สามก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมครับผม ครับ วันนี้ก็ครูหม่ำก็ มาขอบารมีจากครูบาอาจารย์ทั้งสามท่านนะครับ ก็หลวงปู่ดู่ หลวงพ่อเงินแล้วก็หลวงพ่อเดิมก็มาไหว้ขอบุญบารมีท่านเพื่อไปช่วย บุคคลที่โดนคุณไสยหรือว่าโดนของมาแก้ครับแล้วก็ให้ ทุกดวงจิตที่เขาทุกทรมานที่ จะมาดลจิตดลใจจะมาทำบุญกับอ ของครูหม่ำสายขาว เพราะว่าหากจิตดวงไหนที่จะทำบุญหรือปรับภพปรับภูมิตรงนี้ก็ให้เขาให้นิมิตหรือมาฝันให้ครูหม่ำได้รู้ครูหม่ำก็จะ นำเงินนั้นไปใช้ในทางที่เจตเจตจำนงดวงจิตนั้นที่จะให้ครูหม่ำได้ทำบุญต่อ สร้างไว้ในบวรพระพุทธศาสนาครับผม เพราะต่อไปจะเป็นยุคพระอริยศรีเมตไตรโย ก็คือครูหม่ำก็หยุดงานสามวันครับก็ขึ้นมาจากกรุงเทพ ลงก็ขึ้นมาทางจาก มาอยู่ที่สุโขทัยเพื่อจะมาทำบุญทำ ทำบุญและก็สะสมบารมีให้กับครูหม่ำเพื่อจะช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกหา หลายคนครับผม ก็หากลูกศิษย์ลูกหาที่ได้เจอคลิปนี้ก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับครูหม่ำนะครับ สิ่งใดที่คิดดีทำดีแล้วก็เป็นกำลังใจทำต่อไปครับผมครูหม่ำก็มีแต่สิ่งดีๆจะมอบให้ ไม่ว่าจะ บุคคลที่มีภูมิธรรมที่ปฏิบัติอยู่แล้วก็ขอให้ปฏิบัติต่อไปคิดดีทำดีครับผม ง่ายๆครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ อะไรมากมายแต่ถ้าเราตีโจทย์ธรรมะตีแตกก็แค่มีสองประโยชน์ครับธรรมะคือธรรมชาติแล้วก็อีกประโยคหนึ่งก็คือทำอย่างไรได้เช่นนั้นถ้าภาษาอีสานก็คือเฮ็ดจังได้ได้จังสันครับผม สิ่งดีๆตอนนี้ก็ทุกคนก็ หมั่นศึกษาหมั่นปฏิบัติถ้าบุคคลที่จะบรรลุถึงนิพพานก็ ก็ขอให้ปฏิบัติทำและตีโจทย์แตกทางปัญญาของธรรมะให้ละเอียดนะครับเพราะว่าธรรมะเป็นสิ่งที่ละเอียดถ้าเราคิดดี ก็ได้ดีแต่ทุกวันนี้นะครับถ้าเราคิดไม่ดีหนึ่งวินาทีเราก็รับกรรมหนึ่งวินาทีแต่ถ้าเราคิดดีทุกวินาที ในวันต่อไปข้างหน้าก็จะเป็นวินาทีที่ดีสำหรับตัวบุคคลนั้น ครูหม่ำก็ วันนี้ก็อิ่มบุญครับ ก็มีความสุขที่ได้มา ทำบุญหรือว่าได้ไปสถานที่ต่างๆที่เป็น ที่เราไปแล้วรู้สึกว่าสบายใจทำให้เรารู้สึกเออ หนักกลายเป็นเบาหรือว่าสิ่งที่เราอะไรที่ทำอยู่ตรงนี้ก็จะช่วยส่งเสริมในตัวเรา แต่สิ่งหนึ่งที่ครูหม่ำอยากจะบอกลูกศิษย์แล้วก็ เป็นเพื่อนในโซเชียลหรือว่า ใน YouTube นี้ก็ มีข้อเดียวครับผม ข้อเดียวครับผม ความจริง ความจริงก็คือความจริง ว่าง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  เกิดแก่เจ็บตายนี่คือความจริงครับผม ไม่มีใครหลีกพ้นได้ครับผมแม้กระทั่งครูหม่ำเช่นกันครับผม ถ้าทุกคนตีโจทย์แตกคำว่าความจริง ความจริง ท่องตัวเองครับความจริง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  ว่าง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  ครับผมแล้วทุกคนจะได้ค้นพบความจริงในตัวตน สติปัญญาอยู่ที่ทุกนาทีทุกที่ทุกทาง ธรรมะคือธรรมชาติ ทุกอย่างที่เรามองเห็นที่เราไปในที่ไหนก็คือธรรมชาติ ครับผม ธรรมะโดยละเอียดแล้วท่านให้เรามีสติ โดยเราต้องปฏิบัติเองรู้เองเห็นเอง นี่คือ ธรรมะธรรมชาติเกิดจากตัวเราเองสันทิลิโกครับผมพึงปฏิบัติพึงรู้ได้ด้วยตนเอง แต่อีกอย่างหนึ่งนะผม ที่ต้องใช้ก็คือ เอ่อเราต้องทำด้วยตัวเรา อัตตาหินานาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับผม ยังไงคลิปนี้ก็ครูหม่ำก็ได้มาแล้วก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าบุคคลที่ชมในคลิปนี้ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุกับครูหม่ำแล้วสิ่งดีๆจะเข้าหาบุคคลนั้นครับผม อย่าลืมนะครับ เอาความจริงเป็นที่ตั้งครับผม สวัสดีครับ